โอเคครับ สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ ผมจะมาแนะนำวิธีเล่นเพลงสิกันบ่นะครับ ของน้องมดแดง นะครับ ก็เพลงนี้จะอยู่ในคีย์ D minor นะครับ ขึ้นมาตอนแรกก็จะเล่น นะครับ ก็จะอยู่ในคีย์ในคอร์ด D minor นะครับ มี D minor C คอร์ดนะครับ B flat แล้วก็ A นะครับ แล้วก็ลง D minor นะครับ ต่อจากนี้ก็จะเป็น ลาย หมอลำนะครับ ก็ลายนี้ก็จะอยู่ในคีย์ ก็อยู่ในคอร์ด D minor อยู่เหมือนเดิมนะครับ อยู่ในบล็อกคอร์ด D minor นะ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ วิธีเล่นนะครับ ก็ เมโลดี้นะครับ ในช่วง โซโล่นะครับ ช่วง intro ก็จะเริ่มจาก สไลด์สาย 4 เข้ามาที่ช่องที่ 7 นะครับ สไลด์เข้ามาที่ช่องที่ 7 ปุ๊บ แล้วก็ลงมาเล่นที่สายที่ 3 นะครับ สายที่ 3 ช่องที่ 7 ครับ ดีด 3 ครั้งครับ แล้วก็มาเล่นที่ สายที่ 3 ช่องที่ 5 7 สายลงมาเล่นที่สายที่ 2 ช่องที่ 5 6 นะครับ 5 6 5 นะครับ แล้วก็ขึ้นมาเล่นที่สายที่3ช่องที่7ขึ้นมาเล่นที่สายที่3ช่องที่7แล้วก็ลงมาเล่นที่สายที่2ช่องที่5 6 7 5 6 7 6ย้ำที่สายที่2นะครับช่องที่6นะครับ แล้วก็เล่น ที่สายที่2ช่องที่5 6 7แล้วก็ลงมาเล่นสายที่1ช่องที่5ครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็มาเล่นที่สายที่1ช่องที่5ครับ ขึ้นมาเล่นสายที่2ช่องที่8 6 5แล้วก็เล่นที่สายที่3ช่องที่7นะครับ ก็จะเป็นชุดอย่างนี้นะครับ ครับ ก็จบที่สายที่3นะครับนิ้วนาง นะครับสายที่3ช่องที่7ต่อจากนี้ก็จะเล่น power chord ครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วง คีย์บอร์ดโซโล่นะครับเราก็เล่น rhythm ไป ต่อจาก โซโล่คีย์บอร์ดเสร็จเราก็มาเล่น หมอลำนะครับ ก็ยังอยู่ในคอร์ด D minor นะ เริ่มจากสายที่4ช่องที่12ครับ สายที่4ช่องที่12นิ้วนางนะครับแล้วก็ลงมาเล่นที่สายที่3ช่องที่10 12 10 12แล้วก็ลงมาเล่นที่สายที่2ช่องที่10นะครับ แล้วก็ย้ำที่สายที่3ช่องที่10 12ลงมาเล่นสายที่2ช่องที่10นะครับแล้วก็ข้ามมาเล่นที่สายที่4ช่องที่12อย่างนี้นะครับช้าๆอย่างนี้ครับ นะครับ ต่อจากนี้ก็จะเล่น นะครับ ก็คือเล่นที่สายที่3สายที่3ช่องที่10 12แล้วก็สายที่2ช่องที่10แล้วก็สายที่1นะครับโดยการเล่นกลิ้งนิ้ว นะครับอย่างนี้นะครับกลิ้งนิ้ว ดีดสาย2เสร็จแล้วก็ กลิ้งนิ้วอย่างนี้นะครับ กลิ้งนิ้วที่สายที่1ช่องที่10นะครับ แล้วก็ขึ้นมาเล่นสายที่2ช่องที่12 10แล้วก็สายที่3ช่องที่12อย่างนี้นะครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมจะเล่นช้าๆให้ดูนะครับ ก็จะจบที่สายที่4นะครับ ช่องที่12นะครับก็จบที่สายที่4นะครับช่องที่12นะครับ ก็ลงในคอร์ด D minor ท่อนกลางก็จะมี ลายโซโล่หมอลำนะครับซึ่งจะเล่นอย่างนี้นะครับ ก็จะยากนิดนึงนะครับช่วงนี้ผมจะเล่นช้าๆให้ดูนะครับเริ่มจาก นิ้วชี้ครับ นิ้วชี้ทาบที่สายที่1ช่องที่10กับสายที่2ช่องที่10อย่างนี้นะครับ ด้วยดีด ที่สายที่1แล้วก็สายที่2อย่างนี้นะครับ แล้วก็เอานิ้วนางเอานิ้วกลางนะครับมาเกี่ยวที่ สายที่1ช่องที่12 13อย่างนี้ อย่างนี้นะครับให้ได้เสียงอย่างนี้ ดีดแล้วก็ปล่อยนะครับ ดีดครั้งหนึ่ง แล้วก็ปล่อยอย่างนี้นะครับให้ได้สำเนียงเหมือนลายพิณนะครับ จะเล่นช้าๆให้ดูในช่วงนี้นะครับ เล่น สองรอบนะครับ รอบที่3ก็จะเล่น อย่างนี้นะครับ ต่อจากนี้นะครับก็จะเล่น ซึ่งนิ้วชี้เราจะกดที่สายที่1สายที่2อยู่ครับ ก็เริ่มจาก สายที่1ช่องที่15นิ้วก้อยนะครับ กดนะครับ15แล้วก็นิ้วกลางสายที่1ช่องที่13แล้วก็นิ้วชี้ที่ ช่องที่10นะครับ แล้วก็ดีดขึ้น ดีดที่สายที่2ช่องที่10กับ13นะครับ แล้วก็มาดีดที่สายที่1ช่องที่10ที่กำลังทาบอยู่อย่างนี้นะครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมจะเล่นช้าๆให้ดูครับ อย่างนี้นะครับ พอจากตรงนี้นะครับเราก็จะเล่น ก็เริ่มจากนิ้วก้อยนะครับสายที่1ช่องที่15ครับ15 12 13นะครับ15 12 15 13 12 13แล้วก็15นะครับวนมาอย่างนี้นะ อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวจะเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับ นะครับ ต่อจากนี้ก็จะเล่นที่ อย่างนี้นะครับก็เริ่มจาก สายที่1ช่องที่17นะครับนิ้วกลางครับ สายที่1ช่องที่17ขึ้นมาเล่นสายที่2ช่องที่18แล้วก็ลงมาเล่นที่สายที่1ช่องที่15นิ้วนางนะครับ จาก นิ้วชี้ที่สายที่1ช่องที่15นะครับก็มาเล่นที่นิ้วก้อยที่สายที่17 8 9สายช่องที่20อย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ 20แล้วก็นิ้วชี้ที่สายที่15นะครับ จาก20แล้วก็มา15แล้วก็17นะครับ แล้วก็20นะครับ ผมจะเล่นช้าๆให้ดู ในส่วนของตรงนี้นะครับ จบที่นิ้วกลางสายที่17นะครับ ต่อจากนี้เราก็จะเล่นที่สาย นิ้วก้อยนะครับ สายที่1ช่องที่20ครับ อย่างนี้นะครับ นิ้วก้อยที่สายที่1ช่องที่20นิ้วกลางสายที่1ช่องที่17แล้วก็ นิ้วชี้ที่สายที่15ครับโดยเล่นอย่างนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เล่น4ครั้งนะครับ นะครับ ต่อจากนี้ก็จะเล่น นะครับก็เริ่มจากนิ้วก้อยเหมือนเดิมครับ20 15 17แล้วก็สไลด์จาก15มา13ครับ แล้วก็นิ้วก้อยมาเล่นที่สายที่17ครับ ก็คือ17 13 15นะครับ17 13 17 15แล้วก็มาจบที่สายที่1ช่องที่10นะครับ ต่อจากนี้นะครับก็มาเล่นที่เหมือนเดิมครับนิ้วก้อยที่สายที่15 15 13 10 10แล้วก็ขึ้นมาเล่นที่สายที่2ช่องที่13นะครับ แล้วก็สายที่2ช่องที่10อย่างนี้นะครับ ก็จบที่สายที่1นะครับ สายที่1ช่องที่10นะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นช้าๆในตรงนี้นะครับ ครับก็จบที่สายที่ 1 ช่องที่ 10 นะครับ ก็ลงที่คอร์ด E minor พอดีนะครับ คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดติดตามที่ช่องผมด้วยนะครับ เอาโอเคครับคลิปนี้